สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะคะเป็นการสร้างประโยคคำถามและก็ประโยคคำตอบนะคะเคยสงสัยไหมคะว่าถ้าเราต้องการจะถามใครสักคนหนึ่งว่าเขาทำกิจกรรมของเขาในเวลาอะไรบ้างยังจะถามอย่างไรนะคะก็ไปติดตามได้ในคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะแนะนำในเรื่องของประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะได้แก่คำว่า you แปลว่าคุณนะคะ we แปลว่าพวกเราและ they แปลว่าพวกเขานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาถามว่าพวกเขาเหล่านี้ทำกิจกรรมต่างๆในเวลาอะไรหรือ daily activities ค่ะไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะแนะนำประธานที่เป็น you แปลว่าคุณนะคะ you แปลว่าคุณนะคะถ้าต้องการถามว่าคุณตื่นนอนเวลาอะไรนะคะคำว่าตื่นนอนภาษาอังกฤษก็คือ get up get up นะคะก็เอามาถามว่า What time do you get up แปลว่าคุณตื่นนอนเวลาอะไรนะคะสังเกตที่นาฬิกานะคะนาฬิกาก็จะชี้ที่เลขเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นก็คือเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงเราก็สามารถตอบได้ว่าถาม you ตอบ I ก็ตอบได้ว่า I get up at seven o'clock I get up at seven o'clock ฉันตื่นนอนเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะในการบอกเวลาเราจะใช้คำว่า at เป็นตัวเชื่อมในการบอกนะคะข้อต่อไปกันเลยค่ะประธานเป็น you เช่นเคยนะคะต้องการถามว่าคุณอาบน้ำเวลาอะไรนะคะก็ถามว่า What time do you take a shower? What time do you take a shower? แปลว่าคุณอาบน้ำเวลาอะไรนะคะสังเกตที่เข็มนาฬิกานะคะก็จะชี้ที่เลขแปดใช่ไหมคะดังนั้นถาม you ก็ตอบ I ค่ะตอบได้เลยว่า I take a shower at eight o'clock ฉันอาบน้ำเวลา แปดนาฬิกาค่ะและสำหรับหน้านี้นะคะประธานเป็น we แปลว่าพวกเรานะคะสังเกตนะคะว่าประธานไม่ว่าจะเป็น you เป็น we หรือ they นะคะ verb to do ที่เอามาช่วยนะคะเราจะใช้ do นะคะตรงนี้นะคะสำหรับประธานหลายคนเราจะใช้ verb to do มาช่วยนะคะก็จะถามได้ว่าพวกเราทานข้าวเช้าเวลาอะไรทานข้าวเช้าคือ have breakfast have breakfast แปลว่าทานอาหารเช้าใช่ไหมคะก็ถามว่า What time do we have breakfast? What time do we have breakfast? แปลว่าพวกเราทานอาหารเช้าเวลาอะไร สังเกตนาฬิกาชี้ที่เลข เจ็ด ใช่ไหมคะ เลข เจ็ด หรือ เจ็ด โมงก็คือ seven o'clock ใช่ไหมคะ แต่ถ้าต้องการที่จะบอกให้รู้ว่าเป็นตอนเช้า เราก็สามารถใส่คำว่า เอ เอ็ม ได้นะคะ เพราะ เอ เอ็ม ก็บ่งบอกถึงเวลาช่วงเช้านะคะ แต่ถ้าเป็น พี เอ็ม ก็จะบ่งบอกถึงเวลาช่วงบ่ายใช่ไหมคะ ในที่นี้คือทานอาหารเช้าก็จะเป็น เอ เอ็ม นะคะ เราสามารถตอบได้ว่า We have breakfast at seven a m. We have breakfast at seven a m. พวกเราทานข้าวเช้าเวลา เจ็ดโมงเช้านั่นเอง มากิจกรรมกันต่อไปเลยนะคะสำหรับข้อนี้ประธานคือคำว่า they แปลว่าพวกเขานะคะ they แปลว่าพวกเขานะคะ ประธานเป็น they และกิจกรรม activities ก็คือดูทีวีนะคะ watch ที วี นะคะ เราต้องการถามว่าพวกเขาดูทีวีเวลาอะไร ก็ถามได้เลยว่า what time do they watch ที วี พวกเขาดูทีวีเวลาอะไรนะคะ ทีนี้ไปดูนาฬิกานะคะ สังเกตที่นาฬิกาของเราตรงนี้ ถ้าเขียนเป็นนาฬิกาดิจิตอลก็คือเวลา เก้านาฬิกากับอีก ห้าสิบหก นาทีใช่ไหมคะ เก้านาฬิกากับอีก ห้าสิบหก นาที ดังนั้นคำว่า เก้านาฬิกาห้าสิบหก นาทีจะอ่านยังไงไปติดตามคำตอบกันนะคะ ถาม they ตอบ they นะคะ ก็ตอบว่า they watch ที วี at nine fifty-six. They watch ที วี at nine fifty-six. ในที่นี้ก็คือเป็นการอ่านนาฬิกาแบบอเมริกันนะคะ ก็เห็นตัวไหนก็อ่านตัวนั้นเลยนะคะ nine fifty-six นะคะ แปลว่าพวกเขาดูทีวีเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหก นาทีนะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ คือแปรงฟัน แปรงฟันภาษาอังกฤษคือ brush teeth นะคะ brush teeth แปลว่าแปรงฟันนะคะ ยังใช้ประธานที่เป็นว่าแปลว่าพวกเขาก็คือคำว่า they มีหลายคนนะคะ ใช้ verb to do มาช่วยค่ะ เวลาต้องการถามว่าพวกเขาแปรงฟันเวลาอะไรก็เลยถามว่า What time do they brush teeth? แปลว่าพวกเขาแปรงฟันเวลาอะไร ทีนี้เวลาตอบนะคะ ก็ไปดูที่นาฬิกาเช่นกันนะคะ เห็นได้ว่านาฬิกาชี้ที่เลข เจ็ด นะคะ seven o'clock นะคะ ดังนั้นก็ตอบถาม they ก็ตอบ they เลยค่ะ They brush teeth at seven o'clock. They brush teeth at seven o'clock. แปลว่าพวกเขาแปรงฟันเวลา เจ็ด นาฬิกา ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ประธานที่มีหลายคนก็ได้แก่คำว่า you We และก็ they ใช่ไหมคะ ที่แปลว่า คุณ พวกเรา พวกเขา ก็คือเปรียบเสมือนว่ามีหลายคนนั่นเองนะคะ เราจะใช้ verb to do มาช่วยทุกข้อเลยนะคะ ข้อนี้ประธานเป็น you นะคะ ต้องการถามว่าคุณทำการบ้านเวลาอะไร ทำการบ้านคือ do homework นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคคำถามก็ถามว่า What time do you do homework? What time do you do homework? เห็นไหมคะ ก็จะแปลว่าคุณทำการบ้านเวลาอะไร ไปดูนาฬิกาสิคะ โอ้ มันคือเวลาบ่ายสามโมงใช่ไหมคะ บ่ายสามโมงหรือ สิบห้านาฬิกาใน ของคนไทยนะคะ แต่ของฝรั่งสามารถเจอเลขอะไรอ่านได้เลยก็คือเป็นเลขสามนะคะ เลขสามอาจจะพูดว่าสามนาฬิกาหรือเป็น o'clock คำว่านาฬิกาคือ o'clock ค่ะ แต่ถ้าต้องการบอกให้เป็นเวลาตอนบ่ายเห็นไหมคะ สามารถพูดได้ว่าเป็น พี เอ็ม ก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าต้องการตอบว่าฉันทำการบ้านเวลาบ่ายสามโมงก็สามารถตอบได้ว่า I do homework at three P M ฉันทำการบ้านเวลาบ่ายสามโมง เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการถามในเรื่องของ daily activities และก็เป็นเรื่องของการบอกเวลาไปด้วย ใช้กับประธานที่มีหลายคนได้แก่ you we they ใช่ไหมคะ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ครูก็จะขอสรุปเรื่องของการสร้างประโยคคำถาม และก็การตอบคำถามเกี่ยวกับ daily activities นะคะ นั่นก็คือประธานที่มีเป็น you we they นั่นก็คือประธานที่มีหลายคนนะคะ เปรียบเสมือนมีหลายคนพหูพจน์นะคะ ในการถามจะต้องมี verb to do มาช่วยนะคะ ใช้ do มาช่วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกิจกรรมที่ต้องการทราบไปด้านหลังเลยนะคะ ใช้เป็นกริยาหรือ verb ช่องที่หนึ่งปกตินะคะ ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องมี es อะไรเลยนะคะ ถ้าประธานหลายคนนะคะ เมื่อตอบคำถามจะทำอย่างไรนะคะ ก็ถาม you ก็ตอบ I ถาม we ตอบ we ถาม they ตอบ they นะคะ แล้วก็นำกิจกรรมที่ถามนั้นมาต่อท้ายประธานหรือกิจกรรมนั้นก็คือ verb ที่เป็นกริยาช่องหนึ่งปกติเลยนะคะ และก็บอกเวลาด้วยการใช้คำเชื่อมว่า at และก็ใส่เวลาเข้าไป อาจจะเป็น o'clock หรืออาจจะเป็นคำว่า เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม แล้วแต่เรานะคะ นี่คือการสร้างประโยคคำถามและคำตอบเกี่ยวกับ daily activities นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปครูหัวโตกุ๊กกุ๊กนะคะ อันนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความรู้กับเด็กๆโดยเฉพาะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ